สำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Batman ผู้ที่ถูกคัดเลือกให้มารับบทเป็นบรูซเวนนั่นคือโรเบิร์ตแพตตินสัน นักแสดงชายผู้โด่งดังจากหนังแฟรนไชส์ Twilight ในบทแวมไพร์เอ็ดเวิร์ดเขาบอกว่าครั้งแรกที่อ่านบท The Batman มันให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากหนังแบทแมนภาคก่อนหน้านี้ที่เขาเคยดูเป็นอย่างมาก ตัวละครบรูซเวนยังคงต้องต่อสู้ ดิ้นรน เขาไม่ใช่คนที่อยู่ด้วยแล้วจะสบายใจ แม้กระทั่งตอนที่เขาไม่ใช่แบทแมนก็ตาม เขายังควบคุมบุคลิกของตัวเองไม่ได้ และยังไม่สามารถกำหนดเส้นแบ่งได้ชัดเจน ระหว่างช่วงที่เขาเป็นแบทแมนกับเวลาที่เขาเป็นบรูซเวนว่าควรเป็นอย่างไร รวมถึงยังไม่สามารถให้นิยามของแบทแมนได้แพตตินสันบอกว่าการที่เขายังควบคุมตัวเองไม่ได้เป็นอะไรที่น่าสนุกดี
The hell are you supposed to be?
ทางด้านผู้กำกับแมตต์ รีฟกล่าวว่าสิ่งที่ทำให้เขาตื่นเต้นในตัวโรเบิร์ตแพตตินสันคือความจริงจังของเขา เพราะรู้ว่าเขาจะผลักดันตัวเองอย่างไร้ขีดจำกัดผู้กำกับพยายามที่จะนำตำนานของแบทแมนมาจัดวางโครงสร้างใหม่ และอยากให้แบทแมนมีความเป็นมนุษย์อย่างถึงที่สุด แน่นอนว่าฮีโร่ไม่สามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองคนเดียว ยังมีตัวละครอื่นในเรื่องอีกหลายคนที่มีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือแบทแมน ขณะที่เขาพยายามไขปริศนาสุดอันตรายของวายร้ายโรคจิตอย่างริดเลอร์
I've been trying to reach you.
หนึ่งในตัวละครที่น่าสนใจนั่นคือโซอี้คราวิทส์รับบทเป็นเซลีนาคายหรือ Catwoman จอมโจรเจ้าเล่ห์ในบุคลิกแมวป่าที่ชอบช่วยเหลือผู้หลงทางอย่างบรูซเวน เธอเล่าว่าผู้กำกับแมตต์ รีฟส์สร้างตัวละครและเขียนบทออกมาได้อย่างน่าเหลือเชื่อ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการพยายามสร้างมนุษย์จริงๆขึ้นมา โซอี้อยากให้เซลีนาคายเป็นคนที่มีอยู่จริงในสถานการณ์จริงและในเมืองจริง เธอเป็นคนที่พยายามเอาชีวิตรอดและต้องเผชิญกับความเจ็บปวดอย่างแท้จริง
If we don't stand up, no one will.
You got a lot of cats.
I have a thing about strays.
หากแบทแมนคือถังดินปืนและริดเลอร์คือดอกไม้ไฟ ถ้าสองสิ่งนี้เจอกันอะไรจะเกิดขึ้น ลุ้นระทึกไปพร้อมกันใน The Batman วันนี้ในโรงภาพยนตร์